ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนๆบ่เป็นหนี้เพิ่น
เวลาไปขายของอยากอายบ่
บ่ครับ
บ่ครับ
ก็ เฉยๆครับก็ เหมือนภูมิใจอยู่ครับ
<laughs> ภูมิใจ
ครับ
ยังคือภูมิใจเหรอ
เราส่ำว่าเราเอาแนวกินดีๆไปให้เขานั่นล่ะครับ เอาบ่ได้มีสารเคมีอิหยังเขากินเขาก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย
เรื่องเกษตรมันก็บ่ได้ยากหยังครับก็ส่ำเราอนุรักษ์โลกไป้นำนะครับ
โอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศ
ยละบุญเอ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ก็แทบสิบ่
้ย
เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับมื้อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาฟังลำครับ
ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มา
มาเบิ่งเด็กน้อยวัยรุ่นยุคใหม่ครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ หลงไหลในเกษตรหลงไหลในเสียงพิณเสียงแคนครับ เป่าแคนได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งเป็นวัยรุ่นยุคใหม่มีพรสวรรค์ น้องอภิวัตรจำปาเทพ หรือว่าน้องกีตาร์ครับน้องกีตาร์ได้ว่าถือแคนนี่ผมครับ ครับ <laughs> ครับพี่อรุณรัตน์จำปาเทพสวัสดีครับเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกีตาร์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาบรรเลงเพลงกัน
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนๆบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลันนา ละมาสิขอกล่าวซี่การเป็นอยู่คนอีสานราชดำริโครงการทั่วแผ่นดินผืนนี้บารมีโปเก้าเหนือหัวเฮาองค์พระบาทพ่อแม่เอ้ยมีผ้าไทยตุ่มไผ่ฝ่าภาษาเสือเผานี่ก่อนบ่อยากให้เดือดร้อนตอนชีวิตดำรงไต้บ่รมมาสมภารให้อยู่ดีมีเงินใส่จังว่ารุ่นนี้ได้ลำเป็นก่อนย้อนก้าวขอให้ชาวพวกพี่น้องเฮานี่ได้ยินตองทำเกษตรนี่ก็ต้องเฮ็ดให้ถือหลักการเด้อพ่อเด้อเบิดอีสานเมืองไทย โอ้ยเมืองไทย ให้อยู่ดีบ่มีหอนแม่นบ่รวยก็ตามถอนให้พ่อกินนั่นพ่ออยู่ดีกว่านอนคดคู่หานี่ใส่เจ้าของอย่างรุ่นนี้นี่พี่น้องตั้งแต่ก่อนก็เคยจนบ่มีคนมาทำเขาย่านยืมเงินใส่บาดว่าย้ำเฮาได้พ่อมีกินดอกมีใจยังกะลังหลาย หลายมาทำโสบ่วางวันเกษตรกรว่านั้นได้ดีเด่นกะรุ่นนี้ปลูกสวนยางแล้วยังมีไก่กาเอามาเลี้ยงให้มันกินแมงไม้ที่บินมานั้นตอมไตเกษตรทฤษฎีใหม่หลายหน่วยงานขึ้นก็ได้ สู้ให้แม่นส่งเสริมสำนักงานการเกษตรกรมประมงกศน.ปศุสัตว์พัฒนาชุมชนเพิ่นก็แห่งสิเพิ่มเอาใจใส่ดูแลบ่กังวลพ่อแปรว่าสิเสียแห้งถิ่มมีเต้นรอยยิ้มบัดลงมือนั้นสร้างก่อพ่อแม่เอ้ยสาธารณสุขดอกเด้อพ่อกยทกฟผกอลมนเพิ่นก็ได้ดูแลให้แม่นอย่างดีบ่ว่าแต่สำนีการเกษตรผสมผสานเลี้ยงปูปลาไว้ในน้อง ห้องมาคอยฝอยกุ้งรับรองสมมโนมุงเลี้ยงกบน้ำพร้อมทั้งไก่เลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่คือจังของผู้ขานี่บ่เป็นหนี้เพิ่นผู้ใดหัวควายเฮานี่ก็ได้ขี่เป็นฝุ่นมูลสัตว์พ่อแม่เอ้ยหรือใส่เป็นพลังงานกาดแกงหุงต้ม อยู่ในต้มหนองน้ำปลูกหัวบัวไว้กินหมากดอกบูชาไหว้พระใด ขายพร้อมปงบ่ทันพืชสวนขัวพานั้นมีทุกอย่างสวนรุ่นนี้กล้วยเป็นพันพันวีส่งขายเอาเงินใส่ ลำต้นมันที่เหลือไว้เอาแปรเป็นอาหารไก่หมูหัวควายกินก็ได้ สนุกอ้วนว่าใหญ่พี่ถ้าแม่นพวกน้องพี่ที่ฟังอยู่เกิดสนใจมาเบิ่งเอาไว้ไว้ โอ้ยไว้ไว้วางส่วนอีนางนี่มีแต่สินบ่มีนี่อุดมดีนั่นเขาทาวางอำเภอสิรินธรบ่อนเนื้อหัวเจ้าฟ้าประทานให้ว่าแห่งน้ำพี่น้องเตละกามถ้าฟังเบิ่งก่อนซองฟังเบิ่งตอนอรุณนี้ได้รับใบย่อยองมีหลายบทมีหลายหม่องหลายสาขานั้นหลายทีสรุปลงไว้ซ้ำนี้โอ้ยก่อนหน้า จังค่อยฟังเด้อคุณนายโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยลันนา
เดี๋ยวไปเบิ่งชีวิตของน้องกีตาร์ น้องอภิวัฒน์จำปาเทพ นะครับหรือว่าน้องกีตาร์ อายุจะขวบแล้วครับ
13ครับ
13 ขวบ อยู่ม.1 เนาะ
แม่นครับกำลังสิขึ้นม.2ครับ
ครับ เฮ็ดเกษตรครับอันคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะครับนอกจากนี้กระเป๋าแค้นพร้อม
ครับ เอานะอันนี้มา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เด็ก เด็กหน่อยรุ่นใหม่ครับ มักบ่ครับเกษตรมักบ่
มากครับ
มักเป็นหยังคือมักเอา
มันบ่ได้ลำบากบ่ได้ไปหากินไกลนะครับอยู่กับพ่อกับแม่ได้นะครับ
แม่นบ่
บ่ต้องเฮาก็ดูแลพ่อดูแลแม่ได้นำนะครับ
โอ้โห แต่อยู่ก็พอกับแม่ดูแลพ่อดูแลแม่นำเนาะ
แม่นครับ
โอ้ นี่มาให้อาหารปลานะครับ อาหารปลาปลายังครับอยู่นี่
ปลาตะเพียนครับ
ปลาตาเพียนจักโตเอา บ่นี่
ประมาณ หมื่นครับหมื่น
ปล่อยเป็นหมื่นเลย
แม่นครับ
ครับครับครับ นอกจากสิมากเกษตรแล้วมากเป่าแค้นพร้อม
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาปกตินอกจากเป่าแค้นให้แม่ฟังแล้วเป่าให้ ผู้ใดฟังอีกครับ
ให้ ปลารับคณะแล้วก็ให้ในสวนนี่นำนะครับเป่าให้ไก่ฟังแน่นะครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เป่าแค้นให้เป็ดให้ไก่ฟัง
แม่นครับ
มันฟังหูเรื่องบ่ แต่มาลองเบิ่งจักก่อนเบิ่ง เป่าเอิ้นเพิ่นได้บ่ครับ
ครับ
เอิ้นไก่ไหม
ได้อยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยว น้องกีตาร์นะครับไปเฮาไปใส่ก่อนครับ
เอาไปผมครับ
ชมสวนที่จักไรครับ
ตัวนี้ประมาณ
ทั้งหมด
ทั้งหมด10ครับ
10 ไร่ ที่10 ไร่เป็นเหตุเป็นเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนาะ
ครับอันนี้หัวตะคุดใหม่ครับ
ว่านี่ขุดไหม
แม่นครับกะสิย้ายคอก วัวมาไว้พี่ที่ครับคอกวัวแม่นครับ
เนี่ย บ่ท่านเป่าแค้นแลนมาแล้วเอาเบิ้งจักก่อนเบิ้ง เอายาว
เอาเนี่ยทั้งสันเนี่ยครับ
เป่าเอินไก่ครับ โอ้โห <laughs> เอาไปหัดเรียนแคนตั้งแต่อายุจักปีครับ
ประมาณ คันว่าเรียนนะครับก็เรียนเฉพาะช่วงปิดเทอมนะครับบ่ได้เรียนแบบเป็นปีอันนี้ไปเลยเพราะว่าเรียนไปนำ เรียนแคนไปนำก็เรียนหนังสือไปนำครับมันก็บ่ได้ต่อเนื่องครับก็
อืม
อันนี้ไปนำ
ครับอาจารย์ได้สอนเนาะครูบาอาจารย์
อาจารย์ ท่องดีชัยโกศชื่อเพิ่นครับชื่อเพิ่นชื่อนามสกุลครับ
โอ้ ครับเพิ่นอยู่ไสแถวบ้านเฮานี่บ่
บ่ครับเพิ่นอยู่บ้าน สุขเกษมครับปูนไกลอยู่ครับ
โอ้ครับครับครับเอาเป็นอย่างหนูคือมีความสนใจด้านการเป่าแคนครับ
มันเป็นดนตรีพื้นบ้านก็มักเสียงแคนมาแต่น้อยครับก็มักอยู่ครับก็
ครับ
มันก็ แบบ มัน อธิบายออกมาอย่างครับคือเฮามักในเสียงแคนมักในเสียงพิณนะครับ อยากอนุรักษ์ไว้นำนะครับก็เลย หัดเลยครับหัดแคน
อยากอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้าน
แม่นครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เอาเวลาไหนบัดมาซอยพ่อแม่เฮ็ดเกษตรนี่ครับเอา
ก็ ยามว่างครับเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วก็มาครับ ลางเทื่อก็เป่าแคนนำครับก็มาเฮ็ดลางเทื่อก็ใส่ปุ๋ยของใส่อันนี้ของครับ
เฮ็ดงาน ใส่ปุ๋ยต้นไม้
แม่นครับปุ๋ยเอาขี้มูลวัวนี่ครับใส่เลย
อืม มาเฮ็ดงานเกษตรจังซี่เอาบ่อยากอายหมู่บ่เอา
บ่ครับ
เป็นจังไดครับ
อัน บ่ได้อยากอายหยังครับเพราะว่า เฮามีกินมีอยากบ่ได้ ไปซื้อไผบ่ได้ไปอันลำบากบ่ได้ไป เฮ็ดอันให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับเฮาก็ คือจังเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองเดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ได้ยากหยังครับก็อยู่คือจังอยู่ซื่อๆนะครับแบบบ่ได้เดือดร้อนอิหยังนำไผ นะครับก็ สบายอยู่ครับแนวนี้เฮ็ดแนวนี้ครับ
บ่อยากอายเพราะว่าเฮามีอยู่มีกินเนาะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน
แม่นครับ แม่นครับ
ตรงนี้ต้องเน้นเลยครับ บ่ต้องไปอยากอายเลยครับลูกหลานที่เบิ่งอยู่ก็สมควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับเด้อน้องเพิ่นก็ เรียนหนังสือก็ ช่วงที่เรียนอยู่ก็อาศัยหลังเลิกเรียนสิบ่ครับ
แม่นครับ
เฮ็ดซอยพ่อซอยแม่เนาะ
ครับ
เฮ็ดเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้
ครับ
ใส่ปุ๋ยปลูกต้นไม้นำอยู่บ่ครับ
แม่นครับตอนกกใหม่มื้อนี้ครับ
ตอนกกไม้
ครับ
ตอนกกไม้ก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้โห ผู้ใดสอนเอา
อีพ่อครับกับน้าอีกผู้หนึ่งครับ
โอ้ครับครับพ่อสอนพ่อกับน้าสอนเนาะ
ครับ
อันนี้ไก่ดำเพิ่นนะครับพี่น้องหลายหนึงครับ ไก่ดำไก่ไข่เป็ดไข่เลี้ยงปลาน้ำนอกกีตาร์เนาะ
ครับ
หลายอย่างเลยครับนี่เวลาขายได้ไปขายซอยคุณแม่นำบ่ครับเอา
ก็นั่งเทื่อครับ นั่งเทื่อก็เอิ้นเขามาเอาเลยครับ
บ่ ไปขายใส่เอา
ขายเพิ่นสิไปขายมันสิมีอยู่ แถวๆไปฝั่งสิรินธรไปฝั่งบ้านคำกอบพู้นครับอยู่ฝั่งพู้นไปเข้ามันสิเป็นถนนใหญ่ขี่เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
ครับ เวลาไปขายของอยากอายบ่
บ่ครับ
บ่ครับ
ก็ เฉยๆครับก็ เหมือนภูมิใจอยู่ครับ
<laughs> ภูมิใจเป็นหยังคือภูมิใจเหรอ
ครับ เราสมมุติเราเอาแนวกินดีๆไปให้เขานั่นล่ะครับเอาบ่ได้มีสารเคมีอิหยังเขากินเขาก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยโอ้ขอคารวะเลยความคิดนะครับนะ เอาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องเพื่อนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับเด้อ ลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆเบิ่งอยู่ก็ มาอยู่ในสวนมันก็ดีอย่างหนึ่งเป็นการได้พักผ่อนเนาะ
ครับ
อากาศก็ดีครับเงียบสงบเหตุการณ์บ้าน บ่ต้องไปเล่นหลายนะครับเกมเด้อเด็กน้อยเด็กนุ่งที่เบิ่งอยู่ นะครับและที่สำคัญก็ได้กินอาหารที่มันปลอดภัยคือน้องเพิ่นว่า
ครับ
นอกจากเฮาสิได้กินแล้วก็ไปแบ่งปัน
แม่นครับ
ครับ ไปขายก็คือการเอาอาหารดีๆเอาของดีไปให้เพิ่นเนาะ
ครับ
ครับดีกว่าเพิ่นต้องไปซื้อกินของที่บักทั่วที่ฉีดยาแล้วไม่บักแตงบักพริก เอาของเฮาไปให้เพิ่นดีกว่า
แม่นครับ
เดี๋ยวสุดท้ายอยากให้น้องกีตาร์ฝาก ถึง เด็กน้อยวัยรุ่นยุคใหม่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับอ่ะ
เรื่องเกษตรมันก็บ่ได้ยากหยังครับก็ส่ำเราอนุรักษ์โลกไว้นำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศก็แทบสิบ่มีแล้วครับเพราะว่าอากาศส่วนมากก็มาจากทะเลกกไม้เดี๋ยวนี้ก็ กกไม้เป็นร้อยปีเป็นอันนี้ก็เริ่มสูญหายแล้วครับกกไม้ยุคดึกดำบรรพ์ กับสัตว์น้ำสัตว์อันนี้ก็ เริ่มทยอยอันใกล้ใกล้สิสูญพันธุ์แล้วครับเพราะว่าเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นครับโรคภัยไข้เจ็บ บางทีมัน บางเทื่อมนุษย์นั่นก็สิสร้างขึ้นมาเองก็สิปิดบังไว้ แนวใดที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็สมควรอนุรักษ์ไว้คันว่าสิสูญพันธุ์ครับ ครับ
ใช่การอนุรักษ์
แม่นครับ
อ๋อ ครับ อากาศก็เริ่มอันนี้ไปแล้วโลกล่า
ครับ
ไวรัสล้างโลก
เป่าให้เพียนมึงล่ะ
เคยเบิ่งอยู่ว่าสงครามไวรัสล้างโลก
เคยครับ
<laughs> เบิ่งหนังมากไป สุดท้ายกลายเป็นจริงเลยโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณน้องกีตาร์น้องอภิวัตร
ครับ
จำปาเทพ นะครับเดี๋ยวสนใจติดต่องานล่ำงานแสดงงานโชว์โตกระโทรหาพี่อรุณรัตน์เบอร์ยังครับเอ่ย083 735 3839นะครับเนาะ
โอ้ยละบุญเอ
ครับค้รับ
ย
เวลาเราคณะศึกษาดูงานนี่เป็นวิทยากรได้สบายได้ครับนี่ซอยพ่อแม่ทำมาหากินได้ครับพี่น้อง
ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน
ผ้าคณะดูงานเลาะเลย
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุข
อธิบายจุดต่างๆครับ
ครับ
ล้วนๆบ่เป็นหนี้
เอามีผู้สาวไปอยู่ซ้ำนี่
เพิ่น
ยังครับ
มีหรือเปล่า
ผู้ใด
บ่ทันมีครับ
ใส่
โอ้
นวลนวลเอ้ย
<laughs> เอาไผอยากเป็นลูกไผ่พี่อรุณรัตน์ติดต่อ้มา
โอ ย โอ
เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตจบใบซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
้ยลั่นนา